สถานที่ท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร คลองบางหลวง ให้อาหารปลา นี่ชาวต่างชาติ คาเฟ่บ้านพึ่งศิลป์
ว้าว
น้องเทลชอบไหม
ชอบ
ขอโทษครับ โทษนะครับ พาขึ้นมาชั้นสองครับ
สีแดง
ว้าว เทวนัทระบายสีอะไรลูก
ระบายเผาฟ้า
ระบายท้องฟ้า อันนี้มันคือแก้วไวน์ใช่ไหมลูก
ใช่
เอาระบายเอาไปให้ใครคะ
ระบายเอามา เอามาให้ เอามาให้น้องเทลค่ะ
เออ สำหรับใครที่อยากมาร้อยลูกปัดแล้วก็ระบายสีงานศิลปะที่นี่นะครับ ราคาร้อยลูกปัดอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ลูกปัดอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็แก้วอันเนี้ยราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
โอเค
เป็นแก้วไวน์
อันนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ
ใช่เขาจะให้มาพร้อม
เป็นแก้วจริง
เขาจะให้มาพร้อมกับสีสีระบายพวกกระจกอย่างอื่นอ่ะกับสีระบายแก้วอะมันจะคนละอย่าง
อ่า โอเค
อะไรอันนี้คืออะไรโตเกียว
อ่าแล้ว ไอ้ระบายกระจกอันนี้ราคาเท่าไหร่โบ
ร้อยยี่สิบ
ราคาร้อยยี่สิบ
ใช่
สีก็มาบีบเอาข้างบนนี้ได้เลยถูกไหม
ใช่
มีสองจุด
สองจุดข้างล่างกับข้างบน
โอเค สำหรับ ใครที่มาแล้วไม่อยากอยู่ในห้องแอร์ สามารถมาระบายสี ชิ้นงานศิลปะได้ที่ข้างนอกบริเวณชั้นสอง นี่ครับ แล้วก็ชมเรือวิ่ง แบบนี้ เย้ บรรยากาศดี นี่คือเรทราคา บ้านศิลปินคลองบางหลวงมีจุดถ่ายรูปให้เช็คอินเยอะ ลองมาเที่ยวชมกันได้ครับ ตอนนี้ไม่มีแดดละ สะพานนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่อว่าสะพานอะไร แต่ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำหรับที่นี่ คนมาถ่ายรูปเพียบเลย
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอืม
ขอโทษครับ
วันเดียววันเดียว
น่ารักไม่เลื่อนไม่เลื่อนไม่เลื่อนนั่นนั่นนั่น
เก็บดีๆ ลูกไม่เอาไม่จับลูก ไปไปกันต่อค่ะ
พอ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 
ไปกันต่อ ไอติมหลอด
โอเค นี่นะคะยี่สิบ
แท่งละเจ็ดบาท โอเค บ้านเพลินจิต ขายไอศครีม หรือเปล่า เออ ใช่ ไอศครีม ขายอาหารทั่วไป พาเดินขึ้นสะพานข้ามคลอง มาเที่ยวที่นี่ก็หาชมบรรยากาศนี่ครับ แลนด์มาร์ค เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ
ดูสิ
อืม อ๋อ เป็นร้านนั่งห้อยห้อยขา นี่ครับ ชาวต่างชาติเพียบเลย บรรยากาศดี สาวๆสวย อืม สวยจริง
แม่มิวครับจ่ายมาแล้วค่ะ
ไหนมาก็ไม่ต้องกลางหรอกลูก ล่มแล้ว
การโลกสิ
เอาไปวาดรูปเร็วมาทางนี้เร็วลูก มันไม่ได้ร้อน นาวลิ
พาเดินชมวิถี โลคอล เป็นท้องถิ่นแห่งงานอาร์ต และนี่คือแลนด์มาร์คแหวกแหวกลุงบอยไปก่อนชมงานศิลปะ รูปวาด งานร้อยลูกปัด สถานที่ โอ้ มอเตอร์ไซค์มาเร็ว เดี๋ยวพาขึ้นไปชมสะพานที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับอึ๊บ โอ้ อันนี้ไม่ใช่สะพานแลนด์มาร์คนี่นะ เป็นสะพานที่ให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้ ใครมาแนะนำถือร่มมาแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีแดดในบางช่วง โอ้ยหัวโขก ไป เดินดีๆลูก สะพานคล้ายๆอัมพวาไงไม่รู้ แม่บิวจับร่มลูกหน่อยเดี๋ยวโดนคนอื่น
ไม่มีแดด ไม่เป็นไร
ได้หน่อยอ่ะเอ้ยขยับได้
โอ
้
อาหารปลาสวาย ให้อาหารปลาสวาย
ปลาสวายได้ไม่ชอบ
ใช่ แม่ขอช็อตหนักๆช็อตหนึ่ง ช้าๆนะ เอ้า ว้าว ว้าว เรือมา
เดี๋ยวมาแล้ว
โอเค
ของไหนที่ใบบัว
ก็เดี๋ยวต่อไปน้องเทลก็แบ่งพี่ใบบัวด้วยนะคะ รู้ไหมแม่บิวพ่อขอแซงแป๊บหนึ่งชึบ
ขอขอขอน้องแก้วขอแชร์แป๊บนึง
ที่นี่มีอนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับ แวะสักการะกันได้ และคำบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชคือโอมสิโนราชาเทวะ ชยะตุภะวังสัพพสัตตูวินาศสันติ นะครับ signature ที่นี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานข้ามคลอง
โอ้
ก่อนกลับแวะทานข้าวที่คาเฟ่ร้านบ้านพึ่งศิลป์นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวราคาค่าอาหารให้ด้วย เป็นคาเฟ่ริมน้ำนะครับ อันนี้ผัดซีอิ๊วหมูราคาเท่าไหร่ครับ
ไก่พี่
อ๋อไก่โอเค เท่าไหร่
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท อันนี้ของโบเท่าไหร่ หมูกรอบ
แปดสิบบาท
คั่วพริกเกลือใช่ไหมแปดสิบ
ใช่ เจ็ดสิบ
อันนี้ผัดไทยนะครับเจ็ดสิบบาท แต่ว่าวิวแบบนี้ นี่ อ่า ต่อไปอันนี้ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ ทะเล ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบ อันนี้ของผมเป็น
อันนี้สลับ
หมูกรอบ ผัดพริกเกลือไอ้คั่วพริกเกลือนะครับ
อันนี้สับ
แล้วก็ไข่ข้นร้อยยี่สิบบาทครับ โอเค ราคาโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเราซื้อบรรยากาศเห็นไหมครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว โอเค ใครเข้ามาดูช่องผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องปลายเก้าศูนย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> คาเฟ่บ้านพึ่งศิลป์ ตลาดน้ำคลองบางหลวงกทม บรรยากาศภายในคาเฟ่ สามารถนั่งตากแอร์ข้างในได้ ถ้าริมน้ำไม่ว่าง มีสองล็อกฝั่งนู้นด้วย นี่ครับ ถ้าข้างนอกริมน้ำไม่ว่างก็มานั่งข้างในได้ แต่ตอนนี้ ทางบ้านผมทานเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวกลับไป ที่ลานจอดรถ thank you หมู โอเค กลับบ้านกัน
ไปสิ
ระวังน้ำลูก มาเดินหลบน้ำโอเค ตรงนี้ก็มีร้านอาหารเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมมาแวะ ชื่อว่าอะไรนะ ครัวคุณอ๋อย รอบหน้าครับ
ชิว เอ้ย
ครัวคุณอ๋อยไม่ใช่คุณต่อยนะครับ คุณอ๋อย ร้านของฝากก็เหมือนทั่วไปครับ ตามสถานที่ต่างๆก็ประมาณนี้
ชิว ชิว
สำหรับชาวต่างชาติเป็นหลัก คนไทยก็ ก็ได้เหมือนกันครับ อ่า เราเข้ามาในตัววัดละ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านะครับ ลูกสาวผมคึกมาก สนุกไหมเทวันนี้มาเที่ยววันนี้สนุกไหมคะ
อ่ะ
เอา
ชิว
พูดไม่เป็นภาษาแล้ว ไป
จะอาสาเองคุณพ่อ
โอเค ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้จอดรถที่วัด เดี๋ยวผมอ่านชื่อป้ายวัดแป๊บหนึ่ง ผมจำชื่อวัดไม่ได้ วัด กำแพงบางจากนะครับ แขวง ปากคลองเขตภาษีเจริญครับ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวตลาดน้ำคลองบางหลวงนะครับ ถูกไหม ตลาดน้ำคลองบางหลวงให้ขับรถเข้ามาในซอยเพชรเกษม ยี่สิบ นะครับ ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆ ซอยจะแคบหน่อย แต่ว่ารถยนต์สามารถสวนกันได้ แต่สวนลำบากนิดนึง ถ้า เข้ามาก็ชิดซ้ายแค่นั้นเอง สวนกันได้อยู่ครับ